สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่อง Story Warp มื้อนี้เดี๋ยวเราสิพากันไปกินตำบักหุ่งอยู่กลางทุ่งนาเด้อจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Story Warp นะคะ วันนี้มาพามากินตำบักหุ่งอยู่กลางทุ่งนาเลยจ้ะ บักพริก จะประมาณสิบกว่าหน่วย ใส่แมงเบิดโลด
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เดี๋ยวมันบ่เผ็ด
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ตัวอ้วนเธอก็เว้ากับเขาแหน่คลิปมันเงียบ ไม่ เธออย่ามาหัวเราะ
อั่น เสียงอื้นอื้นอยู่นี่ก็สิเป็นเสียงรถไถเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใส่จากผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายจวดลงไป
อาหารอร่อยคือส้มตำ
ใส่หลาย
โอ้ยก็ใส่หลายโพดดอก โอ้ย
ปลาแดก ปลาปลาแดกตานกหน่อยพุ่นติเนี่ย จวด
เอาคักๆเอาคักๆ
โอ้ยใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้
น้ำปลาบ่ใส่
เว่ยเซาเทียน
พี่
วันนี้วันตายของเจ้า
นี่
แน่จริงก็เข้ามา
ตำบักหุ่งสูตรใหม่ เอ้า ไม่น่ามันกินได้บ่ล่ะนั่น มียาบ่ล่ะ ไปยั่วยั่วไป โอ้
ได้ไอเดียมาบ่แล้วไอเดีย
ตำบักหุ่งแซ่บๆแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน กินตามมีตามเกิด ขวมบึบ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 
คือยั่วมาก มานั่งตัดคลิปตอนเย็นน้ำลายไหลเลย
มาแม่
เอาเลยจ้ะ
เอา
เอา
บ่กินดิ
กินเขาว่างหัน
เอา
นี่ดีผักดอง เอาบ่ ผักกาดดองสิ
เอา กิน ทายอยู่หันละห้ามเศร้าเด้อ ห้ามเศร้า
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉัน